อยากรู้ว่าชะนีในประเทศไทยอะค่ะมีกี่สายพันธุ์แล้วก็มีถิ่นอาศัยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ทางภาคใดของประเทศไทยอะค่ะอาจารย์
อ๋อค่ะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ ก่อนจะเริ่มต้นตอบที่เป็นชะนีในประเทศไทยนะคะ อาจจะอยากให้โชว์แผนที่ว่าจริงๆเราพบ ชะนี ได้ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางตอนใต้ของจีน แล้วก็ ทาง ตะวันออกของอินเดียค่ะในรัฐอัสสัม แล้วก็บางส่วนของบังกลาเทศ อันนี้ก็จะเป็นภาพการกระจายของชะนีที่เราพบ ได้ทั้งหมด เราจะไม่พบในภูมิภาคอื่นนอกจากพื้นที่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ ก็กระจายจาก พม่ามาประเทศเราประเทศลาว เวียดนาม กัมพูชา ไทย มาเลเซีย แล้วก็เลยไปถึงอินโดนีเซียนะคะ อันนี้ก็เป็นชะนีที่พบอยู่ในประเทศไทยและ ทั้งหมดอยู่ในภูมิภาคนี้เท่านั้น โดยที่ชะนีเนี่ยค่ะก็จะมีทั้งหมด 4 สกุล มี Hoolock Nomascus Hylobates แล้วก็ Symphalangus นะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงถ้าชะนีที่กระจายอยู่ในประเทศเรา เราลองดูแผนที่ประเทศไทยนะคะ เราก็จะพบว่า มีชะนี สองสกุลหลักที่พบในประเทศไทย ก็คือชะนี สกุล Hylobates นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยชะนีมือขาวนะคะ white handed gibbon ชะนีมงกุฎ pileated gibbon แล้วก็ชะนีมือดำ black handed gibbon ก็กระจายจากภาคเหนือไปถึงภาคใต้ ส่วนชะนีอีกสกุลหนึ่งก็เป็นชะนีดำใหญ่นะคะ หรือว่าเซียแมง หรือว่าเราจะพบตรงชายแดนรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซียค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ชะนีสี่ชนิดพันธุ์ที่พบในเมืองไทย